สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมประพันธ์จิรวังทีมงานรักบ้านเกิด .com ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านสันถนนใต้ตำบลศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผมอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ครับคุณทองคำอินพรหมเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับทางด้านคุณลุงทองคำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์สำหรับตัดหญ้าก็คือเครื่องตัดหญ้านั่นแหละครับแต่เอามาดัดแปลงเพื่อที่จะตัดหญ้าให้ง่ายต่อการที่จะนำไปเลี้ยงสัตว์นะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้มีการดัดแปลงอย่างไรคุณทองคำยินดีที่จะเผยแพร่เรื่องนี้ผ่านทางrakbankerd .com เราไปทำความรู้จักและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้เราจะทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องตัดหญ้าที่ถูกดัดแปลงให้ง่ายสำหรับการตัดหญ้าเพื่อนำไปเลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับผม
ลักษณะของเครื่องตัดหญ้าก็คือเป็นเหมือนเครื่องตัดหญ้าทั่วไปทีนี้เราเอามาดัดแปลงยังไงครับส่วนไหนที่แปลงครับ
อ๋อก็เขาจะให้มันยาบ่ฟุ้งกระจายนะครับเขาก็ เสริมตัวนี้เข้าไปนะครับเสริมเหล็กตัวนี้เข้าไปเพื่อที่มันจะได้ต้านยาคือเขาจะบังคับยาคือล่มคือมันเป็นระเบียบครับนี่ครับ
ครับ คือเหล็กตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็เสริมเข้าไป
ครับ
ยาวประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
เอาพอดีประมาณสัก50 เซนอย่างนี้ครับ
50 เซนแล้วตรงนี้ล่ะครับ
ครับเพื่อ ไอ้ตัว
ก็ต้องทำแกนรอบๆแบบนี้นะฮะ
ครับครับ ครับทำคนห้องทำปลอบ
ครับ
นะปลอบเพื่อไอ้ใจหัดตัวนี้ไว้
สองข้างแล้วก็บังคับด้วยตัวน็อตนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้นี่คือส่วนที่เราเสริมเข้ามาอย่างแรก
ครับผม
แล้วส่วนอื่นล่ะครับ
ส่วนที่สองก็คือ ใบตัดนะครับเขาต้องใจเป็นวงเดือนนะครับใช้เป็นวงเดือน
ใบตัวนี้จะเห็นได้ว่าแตกต่างจากใบทั่วไปที่
ครับ
เราซื้อเครื่องตัดหญ้ามาเขาจะมีให้แต่แบบนี้ต้องสั่งทำพิเศษ
ครับ ครับสำนักพิเศษ
ทำแบบนี้แพงไหมครับเนี่ย
ก็ใบละ500 บาท
อ๋อฮะก็เอาแผ่นเหล็กมาทำแล้วก็ทำเป็นเหมือนเขี้ยวเหมือนกงจักรแบบนี้นะฮะ
ครับผม
แค่นี้เอง
ครับเนี่ยฮะแล้วก็
แล้ว
สามารถที่ตัดหญ้าที่จะเป็นระเบียบได้
ทีนี้หลักการการทำงาน เหมือนที่บอกเวลาตัด ก็จะหมุนและตัวนี้จะ
ต้านหญ้าคือล่มเป็นแนวเดียวกัน
ก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตัดหญ้าถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องธรรมดาเนี่ยเวลาตัดหญ้ามันจะ
ฟุ้งกระจายฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้
อ๋อมันจะเป็น ล่มไปทางเดียวกันหมด
ล้มไปทางเดียวกันเราก็จะได้หญ้าเป็นกองกองที่ง่ายสำหรับการ
เก็บ
เก็บเอาไว้ให้สัตว์
ครับผม
ฟังแล้วเราอยากจะเห็นแล้วล่ะครับว่าการทำงานจริงๆของมันเป็นยังไงเราไปติดตามเลยนะครับเดี๋ยวให้คุณทองคำ
ครับผม
ลองทำให้ดูนะครับว่ามันจะทำให้ออกมาทิศทางเดียวกันยังไงนะครับ ท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าหญ้าที่ได้นะครับ จะเป็นลักษณะล้มไปในทิศทางเดียวกัน
ครับผม
จะทำให้ง่ายต่อการเก็บ
เก็บ
ก็คือเวลาเก็บก็
รวบๆมาเลย
รวบ เราจะได้เป็น กองๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นวิธีการง่าย ๆ ที่เกษตรกรสามารถทำได้ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ดัดแปลงเหมือนที่คุณทองคำได้ทำอยู่นะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากให้ท่านได้ติดตามกันนะครับ วันนี้ทีมงานขอบคุณคุณลุงทองคำนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ได้ผ่านทางrakbankerd.com วันนี้ทีมงานขอบคุณและสวัสดีครับ